สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 18 มกราคม 2566 คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ชื่อเรื่องว่าสังหรณ์กราบสังหารก็ขออนุญาตคุณเปลวหยิบยกมาอ่านให้สมาชิกช่อง THA Internews นั้นได้รับฟังรับทราบกับบทความของคุณเปลวที่มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ติดตามเลยนะคุณธีราทรบุญมาทันแม้ผมไม่ใช่คอบอลแต่ลูกที่คุณทำให้ไทยครองแชมป์อาเซียนเป็นสมัยที่ 7 วานซืนนั้นมันคลาสสิกระดับเทพตีนทองจริงๆติดตาก็แค่ตีนเตะแต่ที่เหนือกว่าตีนเตะจนกระทืบใจผมคือคุณไม่เพียงยกระดับบอลไทยเท่านั้นการที่คุณให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าอยากให้เกมลูกหนังของอาเซียนมีความขาวสะอาดไม่อยากให้มีการทำร้ายกันอยากให้เป็นการเล่นฟุตบอลที่ขาวสะอาดจริงๆผมเองอยากให้วงการฟุตบอลอาเซียนของเราพัฒนาไปสู่ระดับขั้นสูงกว่านี้ไปพร้อมๆกันนั้นธีราทรครับคุณคือต้นแบบคิด ของสังคมชาติที่ผมขอยกย่องและนับถือคุณจากใจคำพูดประโยคนั้นไม่เพียงยกระดับบอลไทยเท่านั้นยังยกระดับคุณภาพประเทศคุณภาพคนไทยด้วย สังคมบ้านเราทุกวันนี้มีแต่เรื่องแย่ๆคนแย่ๆการเมืองแย่ๆและเรื่องวิปริตผิดเพศเผยแพร่เต็มไปหมดยิ่งใครทำได้สุดยอดแย่ยิ่งดังได้ออกจอออกสื่อทุกแขนงจนเป็นค่านิยมใหม่วิปริตวิตถารถึงขั้นเลวสุดขั้วชั่วสุดขอบได้มากเท่าไหร่ยิ่งดังยิ่งเป็นช่องทางทำมาหากินได้ตังค์มากขึ้นเท่านั้นเมื่อเลวได้ตังค์แถมดังด้วยเพราะได้เป็นดาราข่าวออกจอกรอกหูกรอกตาทุกวันและทุกช่องทาง ดังนั้นสังคมจอกแหนจึงซึมซับเกิดเป็นทัศนคติตามว่าสามแล้วรวยอาชีพแปลกๆใหม่ๆงานง่ายเงินคล่องจึงเป็นอาชีพฮิตในสังคมคนรุ่นใหม่ทุกวันนี้เช่นรับจ้างโพสต์ชังชาติบ้างเสียดสีสถาบันบ้างใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นบ้างต้มตุ๋นหลอกลวงบ้างอบายมุขต่างๆบ้าง กระทั่งเกิดอาชีพกระโรงคือผู้ชายขายบริการกับผู้หญิงเข้ามาแข่งหญิงขายบริการกับชายโลกมันกลับขั้วกันไปหมดวันนี้ LGBTQ เป็นเรื่องของธรรมชาติไปแล้วที่มาใหม่เหนือธรรมชาติหญิงเที่ยวบาร์โฮสหิ้วกระโรงขึ้นหน้าขึ้นตากว่าชายไปหิ้วหญิงตามผับตามบาร์มันก็ไม่ได้สะท้อนอะไรไปมากกว่าคำว่าจิตใจเป็นเรื่องมายา เงินทองสิ่งของวัตถุคือเรื่องจริงที่ต้องแสวงหาศาสนาบาปบุญคุณโทษศีลธรรมเป็นเรื่องมอมเมาเป็นเรื่องหลอกลวงมีแต่เสรีภาพเสมอภาคภราดรภาพเท่านั้นคือศิวิไลยุคสังคมรุ่นใหม่ใจวัตถุเหตุนั้นเมื่อได้ฟังคุณธีราทรใช้คำว่าขาวสะอาดกับเกมในแง่มุมพัฒนาผมจึงประทับใจเพราะคำว่าขาวสะอาดธีราทรจะเอ่ยคำนั้นออกมาไม่ได้ถ้าใจเขายังเป็นใจวัตถุเราต้องช่วยกันส่งเสริมคนดีคิดดีพูดดีทำดีให้เป็นคนสังคมต้นแบบในสังคมข่าวในจอโทรทัศน์จอมือถือให้มากๆและบ่อยๆอย่างที่บรรดาสื่อเชิดชูสังคมเลวจนคนสังคมใหม่หรือสังคมที่อ่อนไหวอยากเลวตามดังเป็นทุกวันนี้ไม่ได้หวังไปกลบดังหรือไปพังอาชีพใครเขาหรอกแต่อยากให้มันมีตัวอย่างที่ดี เป็นสังคมคู่เทียบกับสังคมเลวเป็นการถ่วงดุลสังคมบ้างเท่านั้นเพราะผมเข้าใจในอดีตโลก ปัจจุบันโลกตราบอนาคตโลกไม่มีโลกยุคไหนที่ใครจะทำให้มนุษย์คิดเหมือนกันพูดเหมือนกันทำเหมือนกันได้หรอกความต่างคือต้นทางของคิดสร้างสรรค์ฉะนั้นเราอย่าไปปฏิเสธใครที่คิดต่างทำต่างแต่จงอยู่ร่วมและบริหารความต่างนั้นใน รวมสู่การสร้างสรรค์ ระบอบประชาธิปไตยโดยปรมัตถ์เข้าใจกันไหมปรมัตถ์คือความจริงอันเป็นที่สุดประโยชน์เป็นที่สุดอย่างยิ่งที่สุดนั่นคือประชาธิปไตยต่างขั้วต่างคิดแต่ความต่างนั้นเป็นเส้นทางที่บรรจบคือสร้างสรรค์สังคมชาติก็ระบบรัฐสภานั่นแหละมีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลถกเถียงกันอย่างต่างคิดเห็นสุดทางความต่างอยู่ที่สร้างสรรค์แต่ความจริงอันเป็นที่สุดในการคิดการทำของนักการเมืองบางพวกบางฝ่ายขณะนี้มันเป็นอย่างนั้นไหมคลอดจากรูหีบเลือกตั้งใบเดียวกันแท้ๆอีกพวกบอกตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้วผลักอีกพวกเป็นฝ่ายเผด็จการ นี่มันไม่ใช่ปรมัตถ์ในมิติแตกต่างเพื่อสร้างสรรค์ในทางรวมแต่มันเป็นประชาธิปไตยปรแมวเพื่อทำลายล้างในทางแยกล่มชาติแตกบ้านแตกเมืองประชาธิปไตยน่ะไม่ปลอม แต่มีคนปลอมประชาธิปไตยไปเป็นเครื่องทรงโจรมันจึงยากที่จะบรรจบในทางสร้างสรรค์สร้างสังคมรวม เพราะประชาธิปไตยพาพ่อกลับบ้านมันคือประชาธิปไตยสู่สังคมโกงแบ่งกันในเส้นทางทำลายล้างล่มชาติล่มสถาบัน แล้วสถาปนาไทยสาธารณรัฐแบ่งประเทศกันคลองธีรธรยังมองประเทศผ่านวงการฟุตบอลด้วยมิติไทยก้าวข้ามอาเซียนไปสู่เอเชียคือมองด้วยมิติประเทศพัฒนาสร้างสรรค์ทะยานพุ่งไปข้างหน้าแต่การเมืองในระดับอำนาจนำประเทศยังมีพรรคยังมีนักการเมืองมองถอยหลังหวังในทางมีอำนาจเพื่อเปลี่ยนชาติล้มสถาบันตราบที่ประชาธิปไตยไทยยังเป็นประชาธิปไตยปรแมวจะก้าวผ่านคำว่าชาติกำลังพัฒนาไปสู่คำว่าชาติพัฒนาแล้วคงยาก พูดกันตรงๆเมื่อตัวทำเป็นประชาธิปไตยแต่ใจยังเป็นโจรโค่นเมืองรายการบู๊ล้างผลาญชนิดล้างบางคงต้องเกิดขึ้นกันอีกจนได้ผมว่าเพราะภาษิตไทยท่านไว้ว่าตราบใดเลือดหัวไม่ตกยางไม่ออกมันจะไม่สำนึกเพราะผมเองมองดูแล้วยิ่งใกล้เลือกตั้งคำว่าวัวใครเข้าคอกคนนั้นมันยิ่งแยกพระแยกโจรแยกเทพแยกมารชัดขึ้น ผมนี่ก็พิลึก ตั้งต้นจะบอกว่าเมื่อวานไปหาหมอกลับค่ำเลยอดคุยแต่พอจิ้มคอมเหมือนผีถ้วยแก้วสิงนิ้วคุยอะไรไปก็ไม่รู้ตั้งใจจะคุยเรื่องลุงป้อมกับเรื่องสสพลังประชารัฐชุดธรรมนัสที่เคยขับออกไปตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยตอนนี้ธรรมนัสคืนรังเป็น2 ป.เรียบร้อยทางพฤตินัยไปแล้วทักษิณเคยมาในบทกราบแผ่นดินหญิงอ้อเคยมาในบทกราบไปสู้ไปวานซืนธรรมนัสมาในบทกราบลุงป้อมวันก่อนลุงป้อมเขียนจดหมายจากใจประกาศตัวเป็นฝ่ายประชาธิปไตยวันนี้นายบุญสิงห์มือขวาธรรมนัสประกาศมีแนวโน้มเป็นไปได้กับทุกพรรคที่พรรคพลังประชารัฐจะไปร่วมจับมือจัดตั้งรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐวางสถานะจุดยืนทางการเมืองคือการเป็นพรรครัฐบาลแม้อาจจะมีสสไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งในสภาแต่เชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐจะเป็นพรรคที่มีบทบาทสำคัญในการรวบรวมพรรคการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลระวังกราบสังหารณลุงป้อมผมละเสียวแทนนี่คือสิ่งที่ทางด้านคุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้เนี่ยครับในเช้าวันที่ 18 มกราคม 2566 คุณผู้ชมก็ลองพินิจพิจารณาสิ่งที่คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้นะครับเรื่องของการเมืองสิ่งหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนั้นก็คือเรื่องของ มิตรแท้ศัตรูเทียมนั้นเนี่ยครับมันไม่มีอยู่จริงสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาต่างเชื่อเฉือนหวังอำนาจหวังผลประโยชน์กันแทบทั้งนั้นครับ